Triumph Speedmaster พันสองร้อย Custom นะครับ รถปี สองพันสิบแปด วิ่งน้อย สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะ สวยงามนะครับ Speedmaster คันนี้นะ มากับสีดำ Jet Black นะครับ กุญแจสำรองมีมาครบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูความเนียนนะครับ กับของแต่งกันนะ ยางเลื่อยนะครับ Firestone นะ เท่ๆเลยนะ ดอกเต็มๆนะครับ กันดีดหลังมีมาให้แล้วนะ โซ่ดำหมุดทองนะครับ สวิงอาร์มสวยๆ ไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี นะ มีครอบเฟรมแต่งนะครับ ท่อได้เป็น Zeus นะครับ สวยงามเลยนะ Zeus Black นะครับ เสียงดุๆมาฟังกันตอนท้ายนะ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ สภาพตัวรถดีมาก แคชบาร์มีมาเรียบร้อย คอท่อสวยงาม หม้อน้ำสวยๆ มากากาศหม้อน้ำนะครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆ ตัวรถคือเนียนมากนะ บัมเบรกดิสเบรกเป็น Brembo นะครับ เป็นดิสคู่นะตัวนี้ ยางกันฝุ่นโช้คมีมาเรียบร้อย มาดูที่ด้านบนกันบ้างนะครับ ปลอกแฮนด์มีมาแล้วนะ กระจกปลายแฮนด์ทรงกลมนะครับ พร้อมกับตุ้มปลายแฮนด์นะ มีไฟเลี้ยวในตัวของ Motogadget นะครับ ไฟหน้าสวยงามใสๆนะ เป็น แอล อี ดี มาดูตัวรถฝั่งนี้นะครับ นี่ครับดิสหน้าคู่ ให้ดูใกล้ๆช้าๆเลยนะนะครับ นี่สีดำนะ รถสีดำดูแลไม่ดีโทรมนะครับ คันนี้เจ้าของเก่ารักรถนะ ป้ายทะเบียนไว้ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ป้าย สามสามสาม ป้ายสวยนี่ได้ไปด้วยเลยนะ นี่ครับไฟท้าย แอล อี ดี เบาะสวยงามนะครับ มากับสีดำ Jet Black นะ เท่ๆเลยไร้รอยนะครับ มีตัวยกแฮนด์มาเรียบร้อยนะครับ ขับขี่สบายมากขึ้นนะ เลขไมล์นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ วิ่งอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเท่านั้นนะครับ มาขอมาฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับสภาพตัวรถดีมากนะครับ เครื่องเดินเรียบๆ ไม่มีสะดุดนะ เราตั้งไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Speedmaster พันสองร้อย อยู่นะครับ คันนี้ได้รถ custom มาเต็มลำนะ แล้วก็ไมล์น้อยนะครับ สามพันหนึ่งร้อย กิโล สภาพนี้หายากมากๆนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ